สวัสดีครับผมบีโกดเอเคบอมบีอีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันในเกมเดิม เช่นเคย Anime Showdown และตอนนี้ก็ถึงคิวของ Goku นะครับส่วน Goku นะ ซึ่งก็ก่อนที่พี่จะไปเล่นให้น้องๆดูนั้น เราต้องมาทำความรู้จักกับ skill Goku กันก่อนเลยดีกว่านะครับ skill หนึ่ง พลังคลื่นเต่าทุกคนคงรู้จัก skill นี้กันเป็นอย่างดีนะครับกาแตกนะครับสำหรับ skill นี้แต่ว่า ไม่ได้เป็น hyper armor ถ้าพี่จำไม่ผิด นะ ไอ้ super armor ดิไม่มีร่างแดง โอเค skill ที่สองเป็น skill จับนะ ซึ่ง การ์ดแตกเหมือนกันนะครับ break guard ไม่ใช่การ์ดแตก break guard อืมใช่ skill ที่สองส่วน skill ที่สามเป็น skill จับนะ ซึ่ง skill จับเนี่ยมันไม่ได้ break guard นะ มันจะเป็นแบบว่าเหมือนเรา ตีปกติเห็นปะ ปึ๊บแต่ข้อดีของมันคือ hitbox มันจะกว้างมากเลยนะตัวเนี้ยเห็นนี่ปะ เห็นไหม โคตรกว้างซึ่งเดี๋ยวก็จะเห็นกันตอนที่พี่เล่นให้ดูนะว่า มันกว้างจริงๆนะสำหรับ skill นี้โอเคมาดูที่ skill ที่สี่เป็น skill พุ่งนะ ซึ่งก็ เป็น super armor นะแต่ว่าไม่ได้ break guard นะครับ เห็นไหมซึ่งเราก็สามารถกดยัดเขาได้เลยนะแล้วเราก็ต่อ combo ได้ปุ๊บ ปึ๊บนะส่วน skill ห้า break guard แล้วก็ให้ hyper armor ถือว่าเป็น skill ที่ ค่อนข้างที่จะโกงนะสำหรับแบบว่าไว้ trade เอ็ม วัน หรือว่าเรา trade พลาดอะไรพวกนี้สามารถกด skill นี้ยัดไปได้เลยนะ เพราะว่ามันแทบไม่มี skill ไหนที่สามารถ break hyper armor ได้นะ ซึ่งก็ break guard เอ้ย break super armor ด้วย อืม break guard ด้วยนะครับ ซึ่งเราก็มาดูโหมดที่สองของ Goku กันเลยดีกว่าก็คือไคโอเคนนะ ซึ่งไคโอเคนเนี่ยมันค่อนข้างมีข้อเสียอยู่ก็คือว่ามันจะลดเลือดเราแล้วก็ลดโหมด เอ่อเกจโหมดของเรานะไปประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะถ้าพี่จำไม่ผิดนะจำตัวเลขไม่ค่อยได้นะ แล้วก็มันจะลด energy เราตลอดนะ แต่เราก็จะได้เลือดมานิดนึงนะ แล้วก็เลือดมันจะลดเรื่อยๆเห็นไหมแต่ว่าที่เห็นว่าพี่ mana ไม่ลดเนี่ยเพราะว่าพี่เปิดเอ่อโหมดเอ่อ regen mana ไว้นะ ก็เลย mana มันจะเต็มตลอดนะ มาดูที่ skill หนึ่ง ฟังขึ้นต่อแบบ อัปเกรด ส่วน skill ที่สองนะครับ ก็เหมือน skill แรกนะครับเวอร์ชันอัปเกรดเตะขึ้นไปลอยแต่เหมือน มันไม่ได้เหมือนแค่แค่เพิ่ม damage อย่างเดียวมันไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ สำหรับ skill นี้ ส่วน skill สามโอ้อัปเกรดจากเมื่อกี้เยอะเลยนะ พี่ขอหาบล็อกก่อนนะ dummy block เหมือนเดิมนะสำหรับไม่ break guard นะ แต่ว่าข้อดีของมันก็คือ ตอนนี้มันจะ warp ตามได้แล้วนะ hitbox ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับ แต่พอโยนใช่ไหมปุ๊บ แล้วมันจะ warp ไปต่อยตามแล้วสามารถต่อ combo ได้ ส่วน skill สี่เป็น skill การพุ่งแบบเวอร์ชันอัปเกรดนะแต่ว่ามันจะไม่ไม่ได้ super armor นะสำหรับ skill สี่นะเดี๋ยวพี่เอาเติมหมดครับ ดูนะเวลาใช้เนี่ยคือพี่แนะนำให้กระโดดใช้นะเพราะว่ามันจะ ศัตรูจะได้ตีไม่โดนนะมันค่อนข้างจะ ช้าอยู่นิดนึงนะ สำหรับ skill นี้ แล้วโดนทีก็คือแบบ ยาวๆอ่ะบอกเลย อืมส่วน skill ห้าก็เหมือนเหมือนเดิมนะน่าจะเพิ่ม damage อะไรพวกนี้มาแทนนะโอเคต่อไปเราก็ดูซูเปอร์ไซย่าดีกว่านะครับ ฮึบ มาครับโอเค แองกี้ พลังขึ้นต่อแบบโมโห จ้า นะส่วน skill สองก็เป็น skill พุ่งชาร์จไปตีนะแต่ว่า อ๋ออันนี้มันเป็น iframe ที่ พุ่งผิดต้องแบบนี้พุ่งไป ปึ๊บ แต่พุ่งช้ากว่าปกตินะแต่ว่าก็ อันนี้ก็ยาวๆเหมือนเดิมนะ ซึ่ง สามารถ combo skill นี้ได้จริงต่อ ส่วน skill สามเป็น skill counter นะเดี๋ยวพี่จะเคาน์เตอร์ให้ดู ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ต่อยตุยท้องแล้วเราสามารถต่อยต่อได้เลยนะครับส่วน skill สี่ พุ่งไปต่อยแล้วก็ยิงคีไปหนึ่งดอกนะครับส่วน skill ห้าบอลกิ๊ก ซึ่งเราสามารถแบบว่ากดปล่อยได้เลยนะแต่ว่าถ้าเกิดชาร์จมันก็แบบ ลูกใหญ่ขึ้น damage เยอะขึ้นนะเดี๋ยว พุ่งไปก่อน ซึ่งเราสามารถแบบกดลูกเล็กได้เลยเดี๋ยวพี่ก็แปลงร่างใหม่สักรอบ นะครับ ปึ๊บเห็นไหม เราสามารถกดปล่อยได้เลยลูกเล็กแค่นี้ก็ปล่อยได้นะครับแล้วก็นี่ก็คือ skill ทั้งหมดของ Goku นะครับเดี๋ยวก็ไปดูกันในเกมเลยดีกว่าว่าพี่จะเล่นออกมาเป็นยังไงนะครับน้องๆ ซึ่งพี่บอกเลยว่าตัวนี้ครบเครื่องมาก มาครับ Goku ตาแรกมาเจอกับอิปโป เฮีย อิปโปค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับเฮ้ย skill สี่ยัดไปเลย ปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วก็ skill สอง skill หนึ่งคาเมฮาเมห้าตามไปตามไปต่อได้ปะ ปึ๊บ แล้วก็ skill จับอู้ ถามว่าทำไมต้อง skill จับเพราะว่า skill จับมี hitbox ที่ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับผม อู้อู้ ต้องหลบแล้ว ต้องหลบแล้วนะครับแล้วก็ต่อ combo อืมโดนไป ไม่ฮ่า ชี่ โอ้ Goku นี่มันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องเลยนะแล้วก็มีท่าสุดโกงคือท่า hyper armor ด้วยนะแบบว่ากันแทบทุกอย่าง ปุ๊บ โอเคได้ ปุ๊บ จับโยนเลย สี่ skill มาทันไหม เฮ้ยเฮ้ยเขาดึงไปไหน แล้วก็สี่ยัดไปเลย ชี้ โวโวโว เอ็กจัดไป skill ห้าเป็น hyper armor ซึ่งตอนนี้เราก็เปิดไคโอเคนได้แล้ว มาดู skill ที่โกงของที่สุดของเอลไคโอเคนกันเลยว่ะ skill พุ่ง ซีด รำโคตรนานนะพี่บอกเลยโดนทีนี่แบบ ยืนแห้ง แต่ข้อเสียของไคโอเคนนี่มันมันมีแบบ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ แบบว่านี่ไง มานามจะลดเรื่อยๆ มานามจะลดเรื่อยๆเลือดก็จะลดเรื่อยๆนะแล้วก็เราเสียค่าโหมดด้วยซึ่งเป็นอะไรที่ ค่อนข้างเฮ้ยผิดท่า อุ้ยเสื้อขาดเลย เออแตกจริงๆไม่น่าจะเปิดไคโอเคนนะ ปึ๊บ ปึ๊บโดดไป skill ห้า hyper armor แล้วก็ตามด้วย skill สี่ยัดไปเลยเจี้ยเจี้ยเจี้ยโคตรโกง คามิฮามิฮ่าโดด ปึ๊บ โอ้ขอชาร์จก่อน พุ่งยัดไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ จับโอ้โหจับกลางอากาศไปหนึ่งทีเชี่ยเตี้ยเตี้ยเตี้ยถ้าจับไม่โคตรโกงอ่ะแต่ว่าถ้าจับข้อเสียของมันคือมันไม่ได้เบรกกานะมันเป็นแบบว่า เออ เรียก grab grab hit ป่ะพี่ไม่แน่ใจเรื่องคำศัพท์นะก็คือว่า มันเหมือนกับการตีธรรมดาแต่ว่าเป็นจับแทนแค่นั้นเลย ปึ๊บโดดยัดใส่ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ skill สองตามด้วย skill สี่ฮึ ฮู อุ้ยอุ้ยพี่จะกดห้า โอ้ย บอลยาวเอ้ย เอ้า what the fuck เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ไคโอเคน หวังว่ามันจะเด้งตกตรงกำแพงนะแล้วให้เราตามต่อได้ วุบแล้วก็คามิฮามิห้าอัดมุม ชีด ปู้ ฮึบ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  แตก อัมบะตัมลง โอ้ยอีโปไม่อะไรสู้เลยโอ้ยเป็นแค่มนุษย์จะสู้ดาวชาวไซย่ายังได้ยังไง skill สี่ยัดไปเลยผมให้ hyper armor ด้วยนะสำหรับ skill สี่นะครับก็คือทางที่จะแก้ skill สี่ของเอ่อ Goku skill พุ่งเนี่ยก็คือเราต้องบล็อกอย่างเดียวนะ แล้วก็สวนเขานะครับ เพียตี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 แล้วก็จับ <laughs> ท่าจับโคตรยาว นี่ Goku หรือ มังกี้ดีลูฟี่ ฮู ฮูฮึบฮึบแล้วก็ dash ออกมา โว้โว้โว้ ฮึบแล้วก็ skill สี่ยัดไปเลยโอ้ไม่โดน นี่ไงยิงดักหนึ่งที หนึ่งกระบวนท่าท้วน ฮึบฮึบฮึบจับเลย ขออนุญาต จับหน่อยนะครับ เฮ้ย เฮ้ยล้ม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  ฮึบ skill ห้า skill ห้า skill ห้าไม่ออกจี้ โอ้ย แล้วก็ skill ห้ายัดไป โอ้โอ้ no พี่กำลังจะไป ขอพลังหน่อย ขอพลังหน่อยครับอ้าย ว้า แต่โหมดโหมดโหมดของ Goku นี่พี่ให้เฉยๆนะ พี่บอกเลยยิงเลยโอ้ไม่โดนด้วย คีแฟชอืมตุ้ม โอ้ แล้วก็ skill สอง ปูดพุ่งไปเลย อืม โอ้ ขอพลังหน่อยครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด sub ช่องพี่ด้วยนะครับพี่จะได้มีเงินไปตีหม้อ เสียเกมที่หนึ่งก็จบไปอย่างสวยงามนะครับผมโอ้ย Goku จากจักรวาลหลักปะทะ Goku แบ็กว่ะ ใจอ่ะ มาดิครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้อุ้ย อุ้ยลืมระวัง skill นี้ไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยทำไมมันหน่วงจังเลยอ่ะ ปึ๊บชุบ โอเคได้อยู่ ปุ๊บ แล้วก็เตะ แล้วก็ยิง beam ปะ ดูฮอมฮอมฮอชาร์จก่อนเลย แล้วก็ dash ใส่ โอ้โดน อุ้ยโดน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 เอ้าเอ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 าต่างคนต่างมั่ว โอเคเขา skill ยิงไงนั้นเขาน่าจะมาแล้ว แต่ว่าเราพุ่งชาร์จก่อนเลย แล้วก็ skill ห้า hyper armor ไปหนึ่งดอกไม่โดนต่างคนต่างไม่โดนพูดทั้งหมด อืมได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ยิงยัด ตามมาไม่ทัน อืมอืม ขอจับหน่อยครับ ฟางเข้ามุม อืมอืมอืม อืมเตะเลยสวยงามชี้ โอ้ย Goku มันถึงแม้มันจะ คอมโบ ได้น้อยแต่ถ้าเกิดเรายัดมุมได้เนี่ยถือว่า เออสุดยอดยัดมุมหรือ wallbang ก็ได้สักอย่าง something อืมอืมอืม ฮึบ ฮึบโอเคเราจะโดดไป วู้วู้ เราจะโดดไปหลอกหลอกตีนะเราจะกด skill ห้าเพื่อให้เขา เข้ามาหลังจากนั้นตามด้วย skill สี่ ชี้ ปึ๊บเตะลงมาแล้วก็ skill สองแล้วก็เก็บ skill สามเผื่อแบบว่าเราไว้ trade trade เอ่อ เอ็ม วัน นะครับแต่ว่าตอนนี้มันไม่สำคัญแล้วเราจะทำการแปลงร่างและโดดขึ้นด้านบน และตามด้วย skill สี่นะครับ skill ที่โกงที่สุด skill ยัด สุดโกงของเรา ชี้ อือ Goku Black เหรอโอ้ย แล้วก็เราคาเมฮาเมฮาไปเลยเพราะว่าวงมันใหญ่นะครับแล้วเราก็เก็บ Goku Black มันไปที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ my god อมตะเกิม ปรับปรับปรับ อืมเฮ้ย เกิดใหม่เหรอ พูดแต่เขาตามไม่ได้ โอ้เฮ้ยโดดคีย์บอกมันไกลจังเลย โอ้ไม่มี skill ตามแล้วเราใช้ skill สี่เลย โอ้ลืมไปมันมันมันโดนขัดได้นะ skill สี่ข้อเสียของมันนั่นก็คือช่วงแรกมันจะชาร์จใช่ไหมแล้วเราจะโดนขัดตรงนั้นได้นะซึ่งเป็นข้อควรระวังในการใช้ skill นั้นเลยอย่างที่พี่ทำเป็นตัวอย่างนะเมื่อกี้พี่พี่พี่แกล้งทำเป็นตัวอย่างนะเมื่อกี้ จะตกใจไปน้องๆทุกอย่างมันอยู่ในการควบคุมอยู่ ปึ๊บแล้วแล้วก็จับอุ้ย โดดยัดไหม โอเค ว้าวว้าวว้าว พี่เผลอ ชีด อืม แดดไปเลยปึ๊บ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  โอเคสวย ปึ๊บแล้วก็หลังจากนั้นก็เตะ อืมอืมอืม skill ห้าอู้สวยสวยงาม skill ห้า save ได้ทันเมื่อกี้ ขอร้องตกตรงมุม ตกตรงร่องลือ เตะทิ้งแล้วก็นี่ไงอืม โอ้พอแล้ว ยัดคืนเลยยัดคืนเลย ขออนุญาตชาร์จก่อนนะครับ ปุ๊บโอเคเขาเขาตามต่อไม่ได้โอ้ รอดไป แล้วก็จับเลยแล้วก็เข้าล่องเลยครับฟูอืมอืมแต่ อ๋อ สบายสบาย โอเคแล้วน่าจะเรามีโหมดเราเราใกล้มีโหมดแล้วชิชิชิ เกิดมา ยัดไปเลย ยัดไปเลยยัดไปเลย ฮึ โอ้เกือบตาย ฮ่า โอ้เราตายโอ้โหพี่โลไปเมื่อกี้เกือบไป อืม ฮึบฮึบฮึบ อืมยัดไปเลยแล้วก็เดี๋ยวตามต่อด้วย skill X ฮึบ โอเค โอเคโอเคได้อยู่ แล้วก็จับ เฮ้ยเขาแปลงร่างเลยเหรอ เฮ้ย โมโหแล้ว โอเค อืม
You cannot escape from us.
อู้เอาเขายิงไปไหนอะ ไม่รู้เหมือนกันแต่เขายิงไปแล้ว ฮึบฮึบโอ้โดน ไม่เป็นไร เสียเสียได้เสีย เล่น
My very being towers above all, the whole universe.
The whole universe เฮ้ยมันไม่ได้หลอดหลบเลยเหรอ ถึงเวลามึงโดนกูตอกแล้วกูแบ็ค ตอกเหมือนในโดเกมที่พี่เคยอ่าน เดี๋ยวกู ฮึบ นี่ไงโดนเลย ต่อยยับต่อยยับต่อยยับ ปึ๊บ ยิงยัดไปหนึ่งที
Cannot escape from us.
โอ้ยแล้วก็ skill X ต่อ skill เกม ไหนจะยิงอะไรครับ โอ้ นี่ไงเคาน์เตอร์หนึ่งดอกอืม จุกตูดเลยละสิ ฮึบ ทีเผลอ แตก พลังคลื่นเต่าจริงๆเราสามารถกดปล่อยได้เลยนะพลังคลื่นเต่าแบบชาร์จนิดเดียวแล้วปล่อยได้เลยแต่ถ้าชาร์จนานก็แรงขึ้นตามระยะเวลานะครับแต่ต้องระวังท่าเบรก hyper armor นะ พลังคลื่นเต่า จบไปแล้วสำหรับเกมที่สองเราชนะอย่างสวยงามนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอ กันที่เกมที่สามกันเลยดีกว่ามาครับตาที่สามของเราจะกับอุนคิโอร่า อืม โอคิโอร่าเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นตัวที่ balance ที่สุดในเกมแล้วมั้ง ที่คิดว่าเพราะเมื่อก่อนนี่อุนคิโอร่าเนี่ยโอ้โหยางโอ้โห งัดขึ้น โอเคครับสวยครับแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่ง จริงเราเรายัด skill สามก็ได้นะแต่ว่าพี่เก็บไว้ งัดเลยงัดเข้ามุมไป ปึ๊บโดดยัดปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คิว zero damage อู้แต่เราได้หลอด ไคโอเคนมาครึ่งหนึ่งละเฮ้ยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ชี้ โอ้ โอ้โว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 ้เออโอเค เขาเขาเขาวืดนะไม่งั้นเราคงจะแบบเจอกันคืนนี้ยาวๆปึ๊บปึ๊บ perfect block โอเคไม่โดน โอเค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 ถือว่าได้อยู่นะครับเนี่ยไคโอเคน เด้ง ทำทำให้ห้าไป อือแล้วก็ยัดเข้าไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืมอืมอืม แล้วก็ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ skill ห้าปึ้ง โดดยัดไปหนึ่งทีแตก โอเคพี่โดดยัดเมื่อกี้พี่ไม่ได้กะจับเขานะแต่ว่าหวังว่าให้ตัวมันทะลุไปด้านหลังแล้วเราจะได้ตี หลังเขาแบบสบายๆนะครับ โอเคเราไปห้ากันเลยดีกว่าเพิ่มเลือดนิดนึง โอเคได้เวลาเฮ้ยผิดท่า ใช้ skill โคตรโกงจ้า นะ คุยกันยาวๆครับ เฮ้ยบางทีมันก็ตกนะนะ บางทีมันก็ตกไกลนะครับเนี่ย โว้โว้ ขออนุญาตแป๊บนึงนะ เฮ้ย สวยดีอย่างนี้ อ้อ ยัดยัดเลย ปึ๊บ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บงัดขึ้นแล้วก็ตามด้วย skill สามเพราะว่ามันจะเดี๋ยวมันจะ warp ไปนะ ปึ๊บ เนี่ยเราจะต่อ คอมโบ ได้ ปึ๊บแล้วก็เราก็จับ การเตะทิ้งชี้โอเคโอเค แต่เรากำลังจะหมดเลือดของเราก็เช่นกัน อย่างน้อยขอใช้ skill สี่ก็ได้ ก็ไม่ไม่ทันว่ะ dash ยัดไปเลย งัดขึ้นโอเคสวยครับ แล้วก็ skill สาม perfect block perfect block โอเคไม่โดน ไม่เอ้ย โอ้โห ฟาดตีนห่างเป็นวา จริงยัดไปเลย โอ้ โอเคแปลงร่างเลยแล้วกันเหลือสามชีวิต น่าจะชิวๆนะครับว่าร่างของ Goku ค่ะ โด นี่ มาใช้ skill หนึ่งยิงไปเลย skill สองพุ่งไป โอ้ อืมอืมหล่นลงไปแล้วก็ต่อยต่อ ปึ๊บ ตามด้วย skill สี่ ปึ้มแล้วก็ชาร์จ ขอยืมพลังหน่อยนะครับทุกคน ว้าว จี จี well played ครับทุกคนเนี่ยเกมสุดท้ายของเราแล้วก็ใครชอบฝากกดไลค์ subscribe นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้เคบอมหมีต้องขอตัวลาไปก่อนและบ๊ายบายจุ๊บๆ